อันดับโลกล่าสุด ฟุตซอลทีมชาติไทย อยู่ตรงไหนบนเวทีโลก หลังจบปี สองพันยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นปีที่น่าผิดหวังสำหรับฟุตซอลชายทีมชาติไทย หลังทำได้แค่คว้าเหรียญเงินในการแข่งขันซีเกม สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ซึ่งจากความผิดหวังดังกล่าว ทำให้มิเกล โรดริโกโค้ชชาวสเปนตัดสินใจประกาศอำลาทีมก่อนที่ทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย จะแต่งตั้ง โค้ชหมี รักพลสายเนตรงามทำหน้าที่แทน ล่าสุดสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ ฟีฟ่า ได้ประกาศอันดับโลกใหม่ หลังจบปี สองพันยี่สิบห้า ปรากฏว่าเบอร์หนึ่งของโลกยังคงเป็น แซมบ้า บราซิลดีกรีแชมป์โลก หก สมัยขณะที่โปรตุเกส รั้งอันดับสองและสเปนแชมป์ฟุตซอลยุโรป สองพันยี่สิบสี่ รั้งอันดับสามโลก ด้าน ทัพโต๊ะเล็กไทย แต้มลบ ห้าจุดสี่สี่ คะแนน ทำให้มี หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า สามสิบสาม คะแนนยังคงรักษาอันดับ สิบเอ็ด ของโลกไว้ได้ตามเดิม และยังคงเป็นเบอร์สองจากชาติ จากเอเชียเป็นรองเพียงอิหร่านที่รั้งอันดับ ห้า ของโลก อันดับฟุตซอลโลกของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ ฟีฟ่า อันดับหนึ่ง บราซิล อันดับสอง โปรตุเกส อันดับสาม สเปน อันดับสี่ อาร์เจนตินา อันดับห้า อิหร่าน อันดับหก โมร็อกโก อันดับเจ็ด รัสเซีย อันดับแปด ยูเครน อันดับเก้า คาซัคสถาน อันดับสิบ ฝรั่งเศส อันดับสิบเอ็ด ไทย อันดับสิบสอง ปารากวัย อันดับสิบสาม ญี่ปุ่น